ทำลิปสติกที่มีแท่งเดียวในโลก เลือกสีเองผสมเอง คือวันนั้นว่างไง ก็เลยไปเดินหาเวิร์กช็อปทำแล้วก็ไปเจอเนี้ยอยู่ในห้างเลย สีออมก็ไม่ได้คิดไปก่อนนะ ไปคิดหน้างานเลยว่าเออจะเป็นสีประมาณไหนดี แล้วด้วยความเป็นเนื้อ gloss ใช่ไหมออมก็อยากให้สีมันมีความชัดหน่อย ก็เลยเป็นแบบสีแดงแบบ red wine ก่ำๆนิดนึง ก็จะใส่สีแดงเยอะกว่าหน่อยแล้วก็ใส่สีน้ำเงินแบบหยดไปนิดๆหน่อยๆ และงานหลักของเราก็คือการคนค่ะ คนให้มันเข้ากัน แล้วพอ test สีถูกใจก็คือแบบอืมใช่เลย red wine ใช่เลย ซึ่ง gloss เขาก็จะมี glitter ให้ใส่ด้วย นี่แหละความน่ารักคือความเล่นแสงวิ้งวิ้งต่อมาก็เลือกกลิ่น ก็ดูจากหน้าได้เลยว่าชอบกลิ่นไหนไม่ชอบกลิ่นไหน สรุปก็จบที่กลิ่นลิ้นจี่เขาบอกว่าหยดแค่หยดเดียวแต่ว่าฉันหยิบออกมามันหยดให้เลยไม่ได้หยดเขาก็จะมีซองให้ใส่ลิปสติกไว้เขียนรายละเอียดต่างๆ และลิปสติกที่ออมค้นมากับมือก็ได้บรรจุสู่สู่อะไรแพ็กเกจ <laughs> แกดูสี red wine คือสวยมาก มันสวยมันกำถูกใจมาก ต่อมาก็จะเป็นการวาดตกแต่งอันเนี้ยก็คือใช้เวลานานสุดแล้วสรุปแชร์แดนผลงานเป็นไงน่ารักไหมมีความขัด feel อยู่นะลิปสติกแบบมีความสุขุมนุ่มลึก แต่ว่าลายคือน่ารักเบลเลย ถึงเวลาลองลิปสติกกับปาก เฮ้ย สีสวย ชอบเลย ก็ถ้าใครว่างๆ ชิลๆอยากปล่อยใจก็ไปทำเวิร์กช็อปได้เลยเขามีหลายอย่างให้ทำ